พรุ่งนี้
โอ้โหพรุ่งมานี่ ว่ามันมันมาวันนี้แล้วแหละ
ยายหลวงพ่อให้
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์
ดูจากสีหน้าแววตาลักษณะโง่เฮงเองนะ เองมีโอกาสคาดเข็มขัดแชมป์โลกลูกเอ้ย
จริงเปล่า
หน้าตาผ่องใสมีน้ำมีนวลเมื่อ แม่โว้ย มันจะเป็นจุดอ่อนนะลูกเนี่ยฮะเนี่ย หน้าตามึงอ่อนไปลูกเอ้ยถูกหมัดสองหมัดแล้วก็แตกอะลูก
ทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวหลวงพ่อเอาของดีเดี๋ยวอาจารย์เอาของดีลงหน้า รับรองหน้าเองจะทนหมัดทนศอกไม่มีแตกลูกเอ้ย
ขอบคุณมากอาจารย์
เอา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 ตั้งใจลูกเอ้ยหายใจลึกๆลูกเอ้ยเออ เยเสเมกโสสัมมาลกเส เสเมกเส อะไรอ่ะ
สนใจนะ
เอ้า มึงมองเป็นขนมปังหรือไงแล้วเนี่ย
ก็มันใส่หน้าผมอาจารย์
ส้นตีนมันด้านไหมลูก
ด้าน
มึงต่อยมึงถีบเข้าไปส้นตีนเนี่ยแตกไหม
แตกไม่มีแตก <laughs> ไม่แตก
มันด้านลูกเอ้ยเอาส้นตีนลงหน้าเนี่ยหน้าเองจะทนหมัดทนศอกไม่มีแตกและเป็นหน้าเมตตามหานิยมด้วยลูกเอ้ย
เมตตาไงหลวงพ่อ
เวลาเองเดินไปไหนนะใครเห็นก็ต้องร้องทักไปไหนมาแล้วไอ้หน้าส้นตีน
อ่าแต่มันเหม็นนะ
โอ้พูดหยวนกับอาจารย์ด้วย อาอาตั้งใจลูกเอ้ยเออ โอสีเมกะเซ อะไรของมึงเนี่ยฮะ
ข้างเดียวก็พอแล้ว
อ้าว มึงจะด้านซีกเดียวหรือไงลูก อีกซีกอ่อนๆงี้ศัตรูก็รู้จุดอ่อนนะสิ เออตั้งใจลูกเอ้ย เยเซเมกะเซ ซีมีกสีสมาลกเสเยเมกะสมากตาย แม่ลูกเอ้ย มันน่าถ่ายรูปเก็บไว้ให้ลูกหลานมึงดูเนาะ โอ้หันหันนั่นใกล้ๆนะโอ้โห โยมเอ้ยโยมที่อยู่ทางนี้ที่อยู่ทางบ้านดูเป็นตัวอย่างเลยเอ้ยนะ คนเรานะลงว่าเกิดมาแล้วมีหน้าตาอย่างนี้นะ อาจารย์พูดเต็มปากแล้วว่าเอาตัวรอดคนมีกิน นี่หน้าผากนี่บ่งบอกเหมือนคนมีฐานะ นะ คิ้วมหาอำนาจ ดวงตาพยัคฆ์ หูนี่อายุยืนยาวปากเรียกเงินเรียกทองดีไปหมดเว้ยชิบหายนายฉา ดีจริงๆลูกเอ้ย มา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 ตั้งใจตั้งใจได้เสร็จพิธี มามามาลูกเอ้ย อ่าอ่าเอามามา นั่งลง เออ ขนาดมันไม่พอใจมันก็ยังมาง่ายๆเนาะ สิเมกสีสมันละกะโตสิเมละกะเต ยาเมกสี เอาลูกเอ้ยค่อยๆลืมตาใจเอ๊ะ มามา โอ้ย เซมเมกอือหือ ที่บ้านมึงสบู่บูดหรือเปล่าเนี่ย
ตีหลวงพ่อสิ
โอเยสิจงมีเงินมีทอง โอเยทิจงร่ำจงรวย โอเยสิจงมีฐานะ โอเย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  โอเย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  อาปิงกะเจลเดโรเกล อาปินีนอทิวอาวาริมิเต โฮเมริเอซะ
อ่าเอาหลวงพ่อหลวงพ่อ
เออลืมลืมตัวลืมตัว
อ่ะ
อเมริกาเจลอเม
อ่ะ
เจกดีมิชา อาวเอ ไปแล้วไปแล้ว
พอแล้วแหละอาจารย์ผมว่า
เออ
อ๋อ
หมดแล้วใช่ไหมลูก
หมดแล้วอาจารย์
ใครใครใครเออเขาว่ามีนักร้องจะมาขอ
อ๋อ ขออะไรอาจารย์
ขอเลย อยู่ไหนแล้วโยมเอ้ย
เออ
เอาเอาสีกาขึ้นมาลูกขึ้นมาลูก
อ๋อคนไหน
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออมามาขึ้นมาเลยลูกเอ้ย
เออ
เออเอาเอาเอาโยมปรบมือให้ให้กับน้องๆหน่อยเอาเออ
เออเชิญเลยครับ
มามาลูกเอ้ย เออเดินมาเดินมา มาบ่นว่าเป็นนักร้องแล้วเงินทองมันไม่ดี นั่งลูกเอ้ยนั่งนั่งเออนั่งข้างล่างลูกเอ้ย
นั่งนั่ง
มันไล่ไม่ได้หรือไงลูก
ค่ะ
โอ้ยความจริงมันก็ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะลูกนะ
ทำไมอาจารย์
เกี่ยวอะไรกับอาจารย์
มันเกี่ยวตรงที่ว่าเนี่ยอาตมาเดินเข้ามานะมีนักร้องหลายคนหน้าตาดีด้วยบอกว่ามาลัยไม่ค่อยได้เลยแต่มีนักร้องหน้าตาขี้เหร่บอกมาลัยดี
เป็นเป็นเพราะอะไรคะ
เออ เป็นเพราะอะไรแล้วเวลาแขกเรียกไปนั่งนักร้องหน้าตาสวยๆเนี่ยจะแอค เวลาแขกเรียกไปนั่งปั๊บชอบคุยเรื่องชีวิตป๋า เนี่ยน้องจะเปิดเทอมอีกแล้ว แม่ก็มาจากบ้านนอกบอกจะมาถอนฟัน แขกเขาก็มากลุ่มอยู่แล้วพอฟังอีนี่เข้าก็ ไปใหญ่เลยลูกเอ้ย สังเกตนักร้องที่หน้าตาขี้เหร่ดิเออมันเอาตัวรอดแขกเรียกไปนั่งโต๊ะปั๊บมันก็จะหาเรื่องคุยลูกนะ นี่
คุยยังไงอาจารย์
และจำไว้เลยลูกเอ้ย มือขวาเนี่ยจะจับแก้วเบียร์หรือจะคาบบุหรี่ก็ว่าไปลูกเอ้ยมือซ้ายอย่าปล่อยว่างเปล่าลูก
ทำอะไรคะ
เอาเอาไอ้หนูยืนนี่ลูกนี่
เอามาอาจารย์
สมมุติว่าเขาเป็นแขกใช่ไหม
จ้ะ
มือขวาจับแก้วเบียร์มือซ้ายวางบนหน้าขาแขกอย่างนี้ลูก ในห้องแอร์เย็นๆอย่างนี้ลูกอะไรจะมาอุ่นเกินมือสตรีลูกเอ้ย วางอย่างนี้ หาเรื่องสนุกมาคุยกับแขกก็ได้ไม่มีเรื่องสนุกโม้ก็ได้เฮีย เมื่อวานเนี่ยหนูไปพาต้ามานะหนูอายหนูเดินตกไปเดินตกบันไดเลื่อนว้า โอ้ยเพื่อนนี่มุงดูกันเต็มเลยว้า เนี่ยแล้วลูกเอ้ย
อ๋อ
อ้าว
ขอบคุณค่ะป๋า
อ๋อ เห็นไหม
แล้ว
สอนแป๊บเดียวได้รางวัลแล้ว
โอ้อาจารย์ ไอเรื่อง
เห็นไหมเรามาหาอาจารย์แล้วมันดีเนี่ยทำอย่างนี้ลูกทำอย่างนี้ทั้งสี่ห้าครั้งถ้าสี่ห้าครั้งมาลายยังไม่ออกหยุดลูกใช้ก๊อกสอง
อะ ทำยังไงคะ
มันต้องมีก๊อกสองก๊อกสองนี่มือวางเฉยๆลูกปากก็พูดนิ้วก้อยเริ่มทำงาน ป่านะชีวิตหนูนะเกิดมาเนี่ยเป็นนักร้อง อันนี้บอกแขกซะเลยโยมเอ้ยอันนี้อย่าคิดว่านักร้องลามกจกกระเปดมันไม่ใช่โยมมันเป็นโค้ดมันเป็นรหัสของคาเฟ่เขาถ้านักร้องใช้นิ้วก้อยทำงานอย่างนี้แสดงว่า แซงคิวลูก
โอ้แซงคิวนิ้วก้อย
แซงคิวนิ้วก้อยนี่สองพันขึ้นไป
โอ้
แต่ถ้านักร้องเอื้อมมือมาฝั่งนี้ใช้นิ้วโป้งทำงานอย่างนี้
อ๋อ
เขาเรียก
ลัดคิวลูก
โอ
กี่พันอาจารย์
้
ลัดคิวนี่ก็สามพันขึ้นไป
โอ้
แต่มีแขกบางท่านเคยมาบอกอาจารย์บอกเจอนักร้องบางคน มันไม่ใช่นิ้วก้อยไม่ใช่นิ้วนิ้วนิ้วโป้งมันจับตรงนี้แล้วก็บิดอย่างนี้ แสดงว่าอีนี่กำลังจะหักคิวลูก
โอเค อัตราเงินเท่าไหร่อาจารย์
ไม่มีอัตราเงินช่วงนี้ต้องรวบรวมสมาธิลุกขึ้นเก้าอี้แล้วงัดก้านคอมันเลยลูก
อาจารย์ตอนนี้ได้มาอะไรแล้วไม่กุ้มใจแล้วอยากอยากมีแฟนค่ะ
ฮะ อยากมีแฟนเหรอลูก
หนูยังไม่เคยอาจารย์
อ้าวยังไม่เคยลูกเอ้ย
จ้ะ
แล้ว
มาทางไหนคะ
มาทางไหนลูก
เนี่ย
คนเดียวหรือทั้งโต๊ะ
โอ้หลายคนเลยนะอาจารย์
อ๋อหลายคนมันจะเสียเวลานะโยมเอ้ยนะ มัดรวมกันแล้วก็มาทีเดียวเลย ประหยัดเวลาไว้ เอาเอาเอาก็คงคงจะเอาไว้แค่นี้นะครับนะฮะมันไม่ใช่ความจริงแล้วก็ไม่ใช่คณะของผมโดยแท้จริง
ครับ ครับ ครับ
แต่เป็นการเฉพาะกิจเฉยๆ
โอ้
หาเงินเข้าบ้านว่างั้นเถอะ
ครับ
นะเออต้องทำมา
หาเงินเลี้ยง
ทำมาหากินกัน
วัด วัดเลี้ยงลูกเมียน้อยอีกหลายคน
ครับ
ครับ
เพราะตอนนี้ส่วนตัวผมก็มีธุรกิจส่วนตัวก็คือไปทำลิเกนะครับ อันนี้ก็น้องสาว
ครับ
ค่ะ
เอา
ก็เป็นเล่นคู่กันลิเกผมท่านสนใจติดต่อก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เท่ง ดอท คอม นะครับ
โอ้
เป็นลิเกอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ครับ
หรือไม่งั้นก็ส่งอีเมลไป
อีเมล
ถ้าอีเมลไม่ว่างก็ให้อีมดอีเมลไปก็ได้นะ
อีมด อีมดอีเมลมันชื่อคน
รับ รับหมดแล้วละขอให้มีความสุขนะครับม้วนหน้าของเราเจอกันอีกนะครับ
อ่ะ ครับ
สุขภาพน่าเป็นห่วงมากแข็งแรงเอาไว้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านสวัสดีครับ
ค่ะ